หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ หนึ่งในสามราศีที่จะมีโอกาสมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้แก่ราศีเมถุนซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีเมถุนจะเป็นราศีที่มีโชควาสนาที่ดีมีโชคลาภที่ดีจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทรัพย์สมบัติได้รับมรดกสมหวังดังใจจะเป็นช่วงเวลาที่จะพบโอกาสพบเส้นทางพบความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานซึ่งจะสามารถบริหารและดำเนินการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีส่งผลให้ชาวราศีเมถุนอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรก็จะสามารถทำได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้นะครับจะได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้างและจะมีโอกาสได้สิ่งของมีค่ามีราคาสิ่งของหรูหราราคาแพงจากคนที่สนิทสนมอีกด้วยถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวางมาขวางกั้นมาตัดรอนประกอบกับมีบุญกุศลกุศลกรรมเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนหนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะเป็นไปตามบุญตามกรรมตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ก็จะส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภทรัพย์สินทวีคูณตามที่ต้องการในส่วนของการเสี่ยงโชคโชคลาภลาภลอยนั้นก็จะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินเงินทองจากบิดามารดาดังนั้นนะครับถ้าในปัจจุบันอยู่ด้วยกันกับบิดามารดาก็ควรหาเวลาหาโอกาสพูดคุยใช้เวลาในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันให้มากแต่ถ้าแยกกันอยู่กับบิดามารดาก็ควรหาโอกาสไปเยี่ยมเยียนไปพูดไปคุยซื้อของขวัญของฝากซื้ออาหารขนมนมเนยต่างๆไปฝากท่านการใส่ใจสนใจการดูแลตอนที่ท่านยังอยู่นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีบิดามารดาแล้วบิดามารดาเสียไปแล้วก็ให้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือเปรียบเสมือนบิดามารดาของตนก็ได้หรือจะไปทำบุญทำทานตักบาตรอุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาที่เสียไปแล้วก็ได้เช่นกันนะครับการที่ได้ดูแลบิดามารดาของตนไม่ว่าจะส่งผลทำให้มีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภหรือไม่ก็ตามนะครับแต่สิ่งที่จะได้แน่ๆก็คือความสุขได้ความอิ่มเอมใจ ได้กำลังใจได้รับพรอันเป็นมงคลอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการผู้พิการที่พิการซ้ำซ้อนที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ ขออนุญาตแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเพิ่มความเป็นมงคลเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตนเองดวงชะตาก็ดีโชคลาภก็ดีจริงๆแล้วก็เป็นเพียงโอกาสเป็นเพียงส่วนหนึ่งยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างยังมีสิ่งอื่นๆที่จะมีผลที่จะส่งผลต่อชีวิตของคนเราอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลผลบุญเวรกรรมพฤติกรรมการกระทำอุปนิสัยสันดานรวมไปถึงจังหวะโอกาสสถานการณ์สภาพแวดล้อมต่างๆล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนเราไม่มากก็น้อยนะครับดังนั้นอย่าคาดหวังจริงจังในเรื่องของดวงในเรื่องของโชคลาภมากจนเกินไปนะครับและถ้าหากใครมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาสเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากมีโอกาสที่ดีอยากมีดวงที่ดีแนะนำนะครับว่าจะต้องหมั่นทำบุญทำทานตักบาตรถือศีลสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติสำหรับในการสวดมนต์นะครับจะสวดบทไหนก็ได้ขอให้สวดในบทที่ตนนั้นมีความศรัทธามีความชื่นชอบมีความถนัดถูกใจโดนใจ แต่จะขอให้เพิ่มการสวดมนต์ในบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทอง เช่นพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือจะเป็นคาถามหาลาภก็ได้ สวดให้ครบเก้าจบเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าสามารถสวดให้ครบตามอายุ หรือสวดหนึ่งร้อยแปดจบได้ยิ่งดีหลังจากสวดมนต์จนครบก็ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติแล้วให้อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาโดย หนึ่ง อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวประจำตนเทพเทวดาที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองตนและเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือเพื่อให้ท่านอำนวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้สิ่งที่คาดหวังให้สิ่งที่ต้องการประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนา สอง อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีเวรมีกรรมก่อเวรก่อกรรมสร้างเวรสร้างกรรมเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาเพื่อขออโหสิกรรมขออภัยโทษอภัยทานและขอให้ช่วยเปิดทางอย่าได้มาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขวางกั้นโชคลาภของตนซึ่งสำหรับบางคนนะครับการทำบุญการทำทานการตักบาตรถือศีลการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิการอุทิศบุญกุศลผลบุญการแผ่เมตตานั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ลำบากไม่ใช่แนวทางไม่ใช่อุปนิสัยไม่ใช่สันดานที่ตนมีแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับขอแค่มีความตั้งใจมุ่งมั่นพยายามอย่างจริงจังย่อมทำได้อย่างแน่นอนที่สำคัญนะครับถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำกุศลกรรมไม่เคยมีความดีไม่เคยสะสมทำบุญทำทานทำกุศลทำความดีแค่สิบแต่หวังร้อยหวังพันหวังหมื่นหวังล้านคาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โตหวังโชคหวังลาภหวังเงินทองให้มีมากมายมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชค มีลาภอยากที่จะดวงดีหรือถ้าหากได้โชคได้ลาภสมหวังสมปรารถนาแล้วอยากได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอยากได้อีกก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานทำความดีให้สม่ำเสมอต้องรู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันยิ่งให้มากก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามากย่อมมีโอกาสมากขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งให้ก็จะยิ่งได้แต่ถ้ายิ่งหวงยิ่งงกยิ่งโลภก็จะยิ่งอด การทำบุญทำกุศลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ถ้าต้องการผลไม้ที่หอมหวานสุกงอมก็จะต้องรีบทำเริ่มต้นให้ไวทำอย่างจริงจังรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดีทำอย่างสม่ำเสมอให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกเงยออกดอกออกผลดังนั้นนะครับจะต้องใช้เวลาต้องรอคอยเวลาไม่สามารถทำให้เกิดผลทำให้มีผลขึ้นมาทันทีทันใดตามที่ตนต้องการได้ ขอให้ทำความดี ทำบุญทำกุศลให้มาก ทำโดยไม่ต้องหวังผล สะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา ถึงโอกาส ถึงวาระของมัน เทพเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางได้ ความดี สิ่งดี บุญกุศลที่มี คุณงามความดีที่ได้ทำเอาไว้ ก็ย่อมจะส่งผลให้ได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน